ดีในวันเช้าพฤหัสนะครับที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันยี่สิบเอ็ด เรามาดูการวางแผนเทรดในระบบของตัว Fision ระบบของตัว Fision นะครับ ที่คู่เงิน ยู เอส ดี เจ พี วาย ยู เอส ดี เจ พี วาย นะครับได้ทำสัญญาณนะครับที่เป็นกรอบนะครับเมื่อวานนี้ไม่สามารถทำ swing high ที่สูงกว่า swing high ใหม่ได้ วันนี้นั้นตัว ยู เอส ดี เจ พี วาย นะครับ ค่อนข้างที่จะออกเป็นแนวโน้มนะครับที่ทำกรอบ sideway ซึ่งเมื่อวานนี้ได้ทำ swing low นะครับต่ำลงมาได้ แล้วไม่สามารถทำ swing high ใหม่ที่สูงขึ้นไปได้ ดังนั้นตัว ยู เอส ดี เจ พี วาย นั้นวันนี้มีโอกาสที่จะเปลี่ยนแนวโน้มจากเทรนขาขึ้นเป็นแนวโน้มเทรนขาลงได้นะครับ โดยมีแนวต้านสำคัญอยู่ที่ราคา swing high ด้านบน ราคา swing high ด้านบนนั้นจะอยู่ที่ราคา หนึ่งหนึ่งสี่จุดหกเก้า นะครับ ดังนั้นตัวนี้ถ้าวันนี้ไม่สามารถทำ swing high ใหม่ที่สูงกว่า swing high เก่าชุดนี้ได้ โอกาสตัว ยู เอส ดี เจ พี วาย นั้นจะมีโอกาสที่ทำราคาเป็นแนวโน้มเทรนขาลง ครับ ขาลงได้ดังนั้นวันนี้เราจะหาจังหวะ ในการที่ sell ยู เอส ดี เจ พี วาย และมีราคาสวิงราคา เอส แอล นั้นอยู่ที่ราคา swing high เดิม ชุดนี้นะครับเราจะเล่นจังหวะสัญญาณ sell เดี๋ยวตัวของ ยู เอส ดี เจ พี วาย เริ่มจะมีสัญญาณ sell ปรากฏขึ้นแล้วนะครับ เราจะหาจังหวะ sell ในคู่เงินของ ยู เอส ดี เจ พี วาย โดยที่เราจะ รอให้ มีสัญญาณเข้าตรงนี้และ ตัวสัญญาณของตัว เอส แอล นั้นวันนี้จะต้องไม่ขึ้นไปทำ swing high ใหม่ ถ้าตัว ยู เอส ดี เจ พี วาย นะครับวันนี้ทำ swing high ขึ้นไปได้นะครับเราก็จะเปลี่ยนหน้าเทรดเป็น เล่นฝั่ง buy แทนนะครับ ดังนั้นวันนี้เราจะดักเล่นจังหวะ sell ในกรอบนี้ก่อนนะครับ เพื่อให้เกิดสัญญาณในการลงมาทดสอบ swing low และถ้าเบรกได้ก็จะเป็นขา เทรนขาลงอย่างชัดเจนนะครับ นี่คือแผนเทรดของตัว ยู เอส ดี เจ พี วาย ในวันนี้เราจะเล่นฝั่ง sell นะครับ เรามาดู จี บี พี ยู เอส ดี จี บี พี ยู เอส ดี นั้นนะครับเรายังเล่นฝั่ง buy อยู่เมื่อวานนี้สามารถทำ swing low ที่ลงมาต่ำนะครับได้ และมีสัญญาณนะครับเกิดขึ้นนะครับเมื่อคืนนี้ ยกตัวขึ้นไปทำ swing high ได้ดังนั้นตัวของ จี บี พี ยู เอส ดี นั้น เรายังมองนะครับอยู่ในฝั่งสัญญาณ buy อยู่นะครับสัญญาณ buy อยู่ เราจะเล่นตัว จี บี พี ยู เอส ดี นั้นฝั่ง buy นะครับโดยมีแนว รับสำคัญนะครับอยู่ที่ swing low ก่อนหน้าชุดนี้ที่ราคา หนึ่งจุดสามเจ็ด ดังนั้นตัวของ จี บี พี ยู เอส ดี วันนี้ จะต้องไม่ลงมาทำ swing low ที่ต่ำกว่า swing low ก่อนหน้าชุดนี้นะครับ วันนี้เราจะรอสัญญาณ ในการเข้า buy ตัว จี บี พี ยู เอส ดี นะครับ นี่คือโซน buy ทั้งหมดของตัว จี บี พี ยู เอส ดี ตอนนี้ก็เริ่มจะมีสัญญาณที่จะ buy เช้านี้ได้นะครับ รอสัญญาณให้จบ confirm มาเราก็สามารถที่จะ buy ได้ เรามาดู อี ยู อาร์ ยู เอส ดี อี ยู อาร์ ยู เอส ดี นะครับ เราจะเห็นว่าโครงสร้างตลาดนั้นยังเป็นแนวโน้มของเทรนขาขึ้นอยู่นะครับ เมื่อวานนี้ ลงมาทำ swing low ที่ต่ำลงมานะครับ แล้วสามารถกลับไปทำ swing high ที่ยกตัวสูงขึ้นได้ต่อ ดังนั้นตัวของ อี ยู อาร์ ยู เอส ดี นั้นยังเป็นแนวโน้มของเทรน ขาขึ้นอยู่ โดยจะมีแนวรับสำคัญอยู่ที่ swing low นี้ ถ้าวันนี้ราคาตัวของ อี ยู อาร์ ยู เอส ดี ไม่สามารถทำ swing low ต่ำกว่า swing low ก่อนหน้าเมื่อวานได้ ตัวของ อี ยู อาร์ ยู เอส ดี นั้นจะเป็นแนวโน้มของเทรนขาขึ้นนะครับ วันนี้แผนเทรดวันนี้ก็คือเราจะดักเล่นจังหวะฝั่ง buy โดยมีแนวรับสำคัญอยู่ที่ swing low ก่อนหน้าที่ทำเอาไว้เมื่อวานนี้ ที่ราคา หนึ่งจุดหนึ่งหก เจ็ด ตรงนี้นะครับ ดังนั้นโซนนี้จะเป็นโซนที่ เราหาจังหวะ ครับในการ buy ทั้งหมดนะครับ ในการ buy ทั้งหมดของตัว ยู เอส ดี เจ พี วาย นะครับ ของตัว อี ยู อาร์ ยู เอส ดี อ่านี่คือโซนของเขานะครับ ที่จะหาจังหวะ ในการ buy กลับไปทั้งหมดนะครับ เดี๋ยวเริ่มจะมีสัญญาณ buy ก็สามารถที่จะ buy ได้แล้วนะครับ ตอนนี้ ตอนนี้เราสังเกตว่าตัวของ อี ยู อาร์ ยู เอส ดี เนี่ยเช้านี้นะครับมีสัญญาณในการ buy ขึ้นไป ดังนั้นเราอาจจะ ใช้สัญญาณในการ buy ชุดนี้ได้นะครับ เราจะเห็นว่าเมื่อวานนี้สามารถวิ่งไปที่ สี่ร้อยสิบเจ็ด ตอนนี้วิ่งมาที่ เก้าสิบสาม นะครับ เราสามารถที่จะ เล่นสัญญาณตัวนี้ในฝั่งขา buy ได้ที่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ ที่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ก็อาจจะใช้สัญญาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ สองเปอร์เซ็นต์ ในการเทรดคู่นี้นะครับ ชุดนี้ จะเป็นชุดที่เราเข้าสัญญาณ buy ครับ ตามสัญญาณเทคนิคได้ตรงชุดนี้นะครับ ต่อมานะครับ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของทองคำ ทองคำนะครับ ได้ทำสัญญาณนะครับ เป็นแนวโน้มเทรนขาขึ้นนะครับ เป็นแนวโน้มเทรนขาขึ้นเรียบร้อยแล้ว ดังนั้นทองคำ เราจะ <coughs> เล่นฝั่ง buy อย่างเดียวแล้วนะครับ เราจะเล่นฝั่ง buy ดังนั้นสัญญาณนี้เราจะรอสัญญาณในการเล่นฝั่ง buy โดยมีแนวรับสำคัญนะครับ อยู่ที่ swing low ด้านล่างนี้ ที่ราคา หนึ่งเจ็ดหกหกแปดหนึ่ง นะครับ ดังนั้นทองคำวันนี้จะต้องไม่ลงมาทำ swing low ต่ำกว่าสัญญาณ swing low ก่อนหน้า ถ้าสัญญาณลงมาต่ำกว่านะครับ เราจะเปลี่ยนหน้าเทรดนะครับ เป็นสัญญาณเล่นสัญญาณ sell แต่ตอนนี้เราจะเล่นสัญญาณฝั่ง buy ดักสัญญาณ buy ของตัวทองคำนะครับ รอ retest ลงมาแล้ว หาจังหวะ buy ขึ้นไปทำ swing high ใหม่ สรุปวันนี้นะครับในระบบของตัว ยู เอส เอ่อตัว Fusion นะครับ <coughs> ทองคำเล่นฝั่ง buy นะครับ อี ยู นั้นเล่นฝั่ง buy ตัว จี ยู เล่นฝั่ง buy และตัว ยู เอส ดี เจ พี วาย ดักเล่นฝั่ง sell นะครับ เรามาดูสัญญาณเทคนิคการเล่นฝั่ง sell ของตัว เอ่อ ยู เอส ดี เจ พี วาย เมื่อวานนี้ได้วิ่งไป หกร้อยสิบเจ็ด จุดนะครับ หกร้อยสิบเจ็ด จุด เราเห็นว่าเขาวิ่งไปที่ หกร้อยสิบเจ็ด จุดนะครับ เราสามารถที่จะเอาราคาแรงนั้นมาเป็นตัวกำหนดได้ เมื่อวานนี้วิ่งไป หกร้อยสิบเจ็ด จุด ความเสี่ยงเราสามารถกำหนดความเสี่ยงได้จะเอากี่เปอร์เซ็นต์นะครับ lot size เราก็ได้ lot size ในการเทรดของตัว ยู เอส ดี เจ พี วาย ออกมา เราสามารถที่จะ sell สัญญาณ เจ พี วาย ดักไว้ได้นะครับโดยมีสัญญาณ เอส แอล ต่างๆนะครับอยู่ที่กำหนดเอาไว้นะครับ เราก็จะปรากฏขึ้น ทั้งหมดนี้นะครับคือแผนการเทรดในระบบของตัว Fusion นะครับ